ไทยแลนด์ลูบริแคนท์เซมิโปรลีกรอบชิงแชมป์ประเทศไทยครับทัพหลวงยูไนเต็ดครับจะพบกับทางด้านเดียเท่าอาร์เอสยูครับทัพหลวงยูไนเต็ดเจ้าบ้านครับนำโดยกัปตันทีมหมายเลข3ครับวิรัตนาคปันและเดียเท่าอาร์เอสยูครับ นำโดยกัปตันทีมหมายเลข5ครับวิษณุสุทธิ ครับเพื่อเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระบรมวงศานุวงศ์ทุกองค์ครับขอเรียนเชิญแฟนบอลที่เคารพรักและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับยืนตรงเคารพบทเพลง
ทุกท่านนะครับวันนี้ เป็นการแข่งขันฟุตบอล PTT Lubricants Thailand Semi Pro League นะครับใน นัดแรกนะครับกลุ่มชิงแชมป์ประเทศไทยตอนล่างนะครับซึ่งวันนี้ครับ หน้าที่แทนป่าโอ แล้วดูจังหวะนี้ก่อนครับโอ้จังหวะ เกือบโดนก่อนนะครับ อดิศักดิ์โยชออนนะครับ นี่ครับลูกแก่งเขาเลยครับลูก set piece เนี่ยหยอดบอลต่ำไปครับ จังหวะ2ครับอดิศักดิ์ แหมหลอกแล้วตัดสินใจลองยิงตรงตัวนะครับ ครับเข็นตะไม่ถึงบอลนะครับบอล2ปฏิพัฒน์มา แล้วยังทันนะครับบอลของ ดิไอคอนลูกนี้ได้ฟาวครับลูกนี้ บอล ทางด้านของทีมเยือนครับดิไอคอน มาที่วิษณุสุทธินะครับครับแม่ค่อยๆเซตกัน เกือบโดนดักครับภูวเนศต้องลงครับอัตพลครับนี่ครับ ไปติดแล้วบอล2แล้วก็ติดกิตติศักดิ์อีกทีครับติดครับนี่ แม้จะ ครับบอลจังหวะของปฏิพัฒน์เปิดให้ณรงค์ฤทธิ์จังหวะ2เข็นตะโดนกวาดออกนะครับ ของเดียคอนโดนโขกสกัดนะครับครับอัตพลลงไป เล่นนะครับแล้วก็ให้กับภูวเนศ จิ้มลูกนี้แม่ไม่ผ่านครับ นะครับที่เสมอกับทางด้าน ทีมเยือนเดียคอนไอซิว 0-0 นะครับ มา ตั้งกันครับอดิศักดิ์กลับมาที่กิติศักดิ์นะครับกิติศักดิ์ยกมากระโดดเกี่ยวแล้วสุรพจน์ครับมาถึงอัตพล แหมจะของหนียังเอาบอลไว้ครับอัตพล แทงลูกนี้ตรงๆแล้วจังหวะโดนโอ้นี่ครับ หนากว่าเก่ากว่านะครับบังอยู่เลยจังหวะนี้เอาแล้วตัดได้ เกือบช้าแล้วก็ภูวเนศโอ้ยลูกนี้แม่ คอนนะครับ แม่พุทธใส่ปั๊มกลับแล้ว ครับยังได้นะครับเป็นภูวเนศลงต่ำนะครับ ลูกสเต็ปภูวเนศให้แม่สวยครับแล้วก็ เปิดครับอัตพลไหลมาแล้วโอ้ โอ้โหทำกันดีนะครับทางด้าน ทัพหลวงบอลมาถึงอัตพลให้ณรงค์ฤทธิ์นะครับแล้วก็บอลหลุดมาครับถึงสุรพจน์ นิดเดียวนะครับนิดเดียวนะครับ <coughs> นิดเดียวจริงๆครับ ขอบคุณ น้องก๊อฟหรืออาจารย์ก๊อฟด้วยนะครับ อ่ะจังหวะของอ้าวเดียคอนนะครับ แล้วไหลมาครับมีทำทางไปโอ้แล้วให้ลุยมีโอกาสได้ยิงแล้วก็โอ้ยโดนข้ามคานนะครับ แล้วจังหวะนี้ผู้ตัดสินบอกว่า อ๋อธงมาก่อนแล้วนะครับธงมาก่อนแล้วนะครับธงมาก่อนแล้วนะครับ เป็นลูกล้ำหน้าไปก่อนนะครับ นี่ครับทั้ง โค้ชที่ทำทุกอย่างเพื่อทีมนะครับแล้วอยู่กับเคนตะนะครับ เคนตะเจอ ดีเลยแล้วก็ไม่มีเรียบเปิดครับหักด้วยซ้าย บอลจังหวะนี้ครับแม่เป็นเดียคอนเดโต้นะครับ แล้วนี่ครับณรงค์ฤทธิ์ตามมา คือปฏิพัฒน์จะฟาวบ่อยๆไม่ดีนะครับครับบอลถึงปฏิพัฒน์นะครับ นะครับได้ฟาวนะครับในช่วง ทดเวลาบาดเจ็บของครึ่งแรกนะครับก็จะได้เปิดเข้าไปลุ้น
ย้อนหลังกลับมาที่ พุทธไสยแล้วโอ้แล้วคว้าไม่ได้เลือกที่จะเล่นเร็วมาแล้วเดียคอนจังหวะนี้ตัดมา ไม่ทันแล้วมีตัวเติมอยู่ 2-3 ตัวเดียคอนแล้วจังหวะนี้กระชากมาจับผ่านไม่ผ่านนะ แล้ว โอ้โห เอาไม่อยู่อ่ะโอ้โหเร็วเหลือเกินนะ การกระชากขึ้นมา เปิดขึ้นหน้ามา มีแถวสองโอ้โหยิงยัดจังหวะนี้ โอ้โหเป็น ลูกจังหวะสองฮะ แหมหล่นแล้ววันเล่เลย หมายเลข7ฮะ อภิวัตรยูโพฮะ
ครับสโมสรดิไอคอน RSU ได้ประตูขึ้นนำจากผู้เล่นหมายเลข7ครับอภิวัฒน์ชูไทย
โอ้โห สุรพจน์เห็นแล้วให้มาที่อัตพล ให้เลียดไปสุรพจน์ทันไม่ทันนะแล้วโอ้ยังทันสุรพจน์ ได้เปิดขึ้นมาโอ้โห แหม หมดแรงสุดแรงแล้วสุรพจน์นะให้ไกลเลยแต่ยังไปเก็บไว้ได้บอลเข้าซองของทางผู้รักษาประตูเดี๋ยวเข้าละ อิทธิกรเปิดขึ้นหน้ายาวๆมา ติดทางวิรัตมงเซตไม่ได้ สุทธิพัฒน์ บอลที่บอลยังอยู่แดนกลางที่สุภพรเปิดมาที่อัตพล แล้วจังหวะนี้อัตพลได้เปิดมาตรงนั้นนักกินมันเลีย
ครับทดเวลาการแข่งขันในช่วงเวลาหลัง4 นาทีครับ
ทดเวลาบาดเจ็บ4 นาที ให้มาที่อดิศักดิ์ฮะ เปิดขึ้นหน้ามาที่อัตพลแล้วอัตพลถึงก่อนแล้ว ยังได้อัตพล จิ้มมาที่กิติศักดิ์เปิดโค้งเข้ามาโอ้ยังมีแถวสองฮะสุภพรโอ้จังหวะนี้ต้องกล้าได้กล้าเสียแล้วเดียเขาจะสวนกลับมามั่งฮะโอ้ขึ้นมา 3-4 ตัวเปิดจังหวะนี้มาโอ้ติดตามเวลานาคปานมงเช็ดออกหลังไปก่อนนะ แล้วผู้ตัดสินก็ เป่าจบเกมการแข่งขันฮะ เป็นนั้นว่าวันนี้ ทัพหลวงพ่ายทางดีคอนไป1-0นะ
การแข่งขันใน ศึก พีทีลูบริแคนท์ไทยแลนด์ซูเปอร์โปรลีกครับใน